สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ปีหน้ารวย ไม่ต้องพูดเยอะ คนสี่ราศีนี้อยากวาร์ปไปในปี 2567 เลยซะตอนนี้ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของคนสี่ราศีที่มีเกณฑ์ว่าจะปังในเรื่องอะไรกันบ้างในปี 2567 มาลุ้นกันได้ที่ในคลิปนี้เลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกที่อยากจะวาร์ปไปในปีหน้ากันเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ ดวงในปี 2567 เป็นปีที่ดวงดีค่ะ เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดวงดาวที่ดีที่สุด ในวันที่ 25 มกราคมถึงวันที่ 24 มีนาคม เรียกได้ว่าเป็นนาทีทองของชาวราศีเมษเลยนะคะ ดาวพฤหัสโคจรในแบบปกติ ส่งผลให้มีแสงสว่างที่ดี เรื่องการงานมีความก้าวหน้า อะไรที่คิดอยากจะทำแต่ยังไม่ได้เริ่มสักที ในปี 67 จะได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแน่นอน ดวงการเงินก็ดี มั่นคงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ตลอดทั้งปีค่ะ มีโอกาสได้เงินก้อนโต ได้โชคก้อนใหญ่ ส่วนความรักก็มีความสุขมากขึ้น สุขภาพห้ามประมาทนะคะ หากมีปัญหาสามารถไปหาหมอรักษาได้ค่ะ ถัดมาราศีที่2ที่อยากจะว้าไปปี 67 เลยก็คือ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ เป็นปีแห่งความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะคะ มีความโดดเด่น ได้ลุ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีข่าวดีตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ 5 สิงหาคมค่ะ หากมีโอกาสอะไรก็ให้รีบคว้าเอาไว้ จะมีโชคจากทางไกล งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล ต่างประเทศจะส่งผลดี การเงินรายจ่ายเยอะในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ จะมีรายได้พิเศษเข้ามา เงินแบบล็อตใหญ่ๆเช่น การได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ ได้รับโอนสมบัติ ทรัพย์สินมรดกที่ดิน เป็นปีแห่งความมั่งคั่ง ใครที่มีแฟนแล้ว วางแผนจัดทริปพิเศษกระชับความสัมพันธ์ เสริมดวงชะตาความรักได้เลยค่ะ สุขภาพให้ดูแลทั้งกายและใจนะคะ ด้านจิตใจให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ เที่ยวพักผ่อนให้ร่างกายรู้สึกรีแลกซ์ก็จะช่วยได้ค่ะ ถัดมาราศีที่ยาสามที่อยากจะว้าไปปีหน้าเลยตอนนี้ก็คือท่านที่เกิดในราศีกันค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ ปี 67 เป็นราศีที่มีแสงสว่างนำทางชีวิตดีมากนะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้หมดกำลังใจ ดวงดาวดีๆจะเริ่มมีผลในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไป การงานมีความก้าวหน้า ติดต่อค้าขายทางไกล ต่างประเทศออนไลน์จะส่งผลดี อุปสรรคคลี่คลายไปในทิศทางบวก ดวงการเงินจะเริ่มเปิดค่ะ มีโอกาสได้เงินไปก่อเป็นกรรม หรือมีช่องทางในเรื่องของการหารายได้ใหม่ๆ ให้ระวังปัญหาจากคนอื่นที่เข้ามาในเรื่องของเงิน ต้องรอบคอบหน่อยนะคะ ความรักมีเส้นทางที่ชัดเจนมากขึ้น ใครมีคู่จะส่งเสริมเรื่องการงานให้สำเร็จก้าวหน้า อุปสรรคความรักลดน้อยลง สุขภาพอาจเจ็บป่วยด้วยโรคแปลกๆ ตรวจหาไม่เจอ แต่หากเทียบกับปี 66 แล้ว ปี 67 ดวงดีขึ้นเยอะค่ะ โดยเฉพาะด้านความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดใน ราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีที่มีข่าวดีรออยู่หลายเรื่องเลยค่ะ จะมีเงินทองมากองตรงหน้า การงานก็มีโอกาสช่องทางใหม่ๆ ผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ ช่วงเดือนเมษายน อะไรที่ลงทุนไปจะเป็นรูปเป็นร่าง การเงินก็โดดเด่นมากๆ มีเงินมากองอยู่ตรงหน้า ค้าขายก็ดีมีกำไร มีโอกาสได้เงินก้อน ได้ปลดหนี้ มีโชคลาภเข้ามาให้ได้ลุ้นบ้างในช่วงต้นปี รายได้หลักมาจากน้ำพักน้ำแรง ใครโสดอยู่มีโอกาสสละโสด ใครมีคู่ ความสัมพันธ์พัฒนาไปจนถึงการแต่งงาน ใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ระวังเรื่องเดียวคือน้ำหนักตัวนะคะ ให้ใส่ใจเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกายค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสี่ราศีที่ปีหน้ารวยแน่ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ